ทนายเจคะหนูเข้าไปส่องเฟซของเขาแต่ปรากฏว่าเนี่ยนะเขาแคป บุคคลที่ไม่ได้ติดตามนะแล้วเอาไปโพสต์ว่าเอ้ยเข้ามาส่องทำไมนะทำไมต้องติดตามชีวิตเขาอะไรประมาณนี้นะจะเอาผิดได้ไหม นะครับ แม่ไอการส่องเนี่ยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่คนไทยเนี่ยนะมันช่างชอบสอดรู้สอดเห็นเสียนี่กระไรนะครับนะอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับมันต้องไปสอดสายนะโอเคถ้าหากว่ามันเป็นคู่กรณีกันหรือเคยมีคดีพิพาทกันมามีกรณีทะเลาะเบาะแว้ง คลางแคลงแหนงใจกันมาเนี่ยนะจะเข้าไปส่องไปตามดูตามติดชีวิตนะ ก็สักนิดหนึ่งได้ปะนะขอดูนะครับแต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ คู่กรณีอะไรกันไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรกันมาเข้าไปส่องเนี่ยมันก็จะดูแบบสอใส่เกือกเกินไปนะคุณเป็นประเภทไหนล่ะนะที่เข้าไปตามส่องชีวิตคนอื่นนะทีนี้แล้วนะครับ คุณไปส่องชีวิตของเขาได้แล้วเขาจะโพสต์ถึงไม่ได้อะครับนะอันนี้ผมก็ถามเขากลับไปนะ ทำไมโพสต์ถึงคนอื่นไม่ได้อะทำไมถึงคิดว่ามันจะต้องผิดกฎหมายเสมอไปอะ คือการโพสต์ถึงคนอื่นนะครับ มันโพสต์ได้ครับตราบใดที่มันอยู่ในขอบข่ายของกฎหมายนะมันไม่ได้กระทบสิทธิ์เกินไปนะโอเคแหละนะครับคนที่ถูก ตามส่องนะมันก็จะแบบ หงุดหงิด ง่ามมือคันตามง่ามมือนิ้วเท้าอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะไปด่าเดี๋ยวทนายไปดูช่องทนายเจเขาบอกว่าเอ้ยไปด่าทางออนไลน์ไปโพสต์ด่าเดี๋ยว มันผิดกฎหมายอีกก็เลยโพสต์แซะโพสต์แขวะนะผมมักจะบอกอย่างนี้ครับว่า คำโพสต์แซะโพสต์แขวะอะไรเงี้ยนะ มันไม่ผิดกฎหมายครับคุณผู้ชมครับ ตราบใดที่มันไม่เลื่อนขั้น up level ขึ้นไปเป็นการด่านะ ยังทำได้นะครับแซะแขวะอะไรพวกนี้นะมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่งั้นแซวเพื่อนแซวดาราแซวนักบอลอะไรพวกนี้มันก็ แม่งผิดกฎหมายหมดสินะโอ้โหคุกไม่พอขังเลยนะถ้ามันผิดทุกกรณีนะดังนั้นตามส่องไม่ผิดกฎหมายและคนที่เอาFacebook ของคนที่ไปตามส่องที่ไม่ใช่ผู้ติดตามไปโพสต์ว่ามาตามส่องกูทำไมอะไรประมาณนี้นะก็ไม่ผิดกฎหมายเช่นกันนะครับตราบใดที่ไม่ up level เป็นการ ด่าหรือเป็นการใส่ความนะด่าก็เช่น ด่าดกธงอะไรเงี้ยนะด่าตัวตะกวดอะไรเงี้ยนะครับนะรวมถึง หมิ่นประมาทนะว่า ยกตัวอย่างเช่นเมียน้อยมึงเป็นเมียน้อยเป็นชู้เขามาตามส่องอะไรอย่างนี้นะครับอย่างนี้เนี่ยอาจจะอันตรายนะครับนะ เคลียร์นะไอ้เรื่องกฎหมายเล็กๆน้อยๆรำคาญใจเนี่ยบางทีไม่ต้องถึงขั้นว่าจะต้องโทรมาทักปรึกษาหรอกนะมันไม่ผิดนะครับนะดูคลิปนี้ไว้เอาแล้วนะ ใครที่มีปัญหาลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ